เหตุที่ทำให้คน นั้น อยู่ห่างไกลจากศาสนา เพราะไม่มีเวลาเข้าวัดกัน เพราะวันพระนี้ไม่ได้ตรงกับวันหยุดทำงาน ต้องไปทำงานกัน ก็เลยไม่ได้พาลูกหลาน พาครอบครัวมาวัดมาทำบุญ มาฟังเทศน์ฟังธรรม จิตใจก็เริ่มเหินห่างจากศาสนา เมื่อจิตใจเหินห่างจาก ศาสนา ก็จะถูกอำนาจของโมหะ ความหลงครอบงำ หลงให้เรา ไปหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญ จากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะชนิดต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสิ่งที่มีเจริญแล้วก็มีเสื่อมเป็นธรรมดา เวลาเจริญก็ให้ความสุขกับพวกเรา เวลาเสื่อมก็จะสร้างความทุกข์ให้กับพวกเรา แล้วก็จะไม่รู้จักวิธี ดับความทุกข์ที่เกิดจากความเสื่อมเหล่านี้ หรือถ้าจะแก้ก็แก้โดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง แก้ด้วยวิธีทำบาปต่างๆ จึงทำให้สังคมเริ่มเสื่อม ทางด้านจิตใจ ห่างไกลจากศีลธรรม ห่างไกลจากธรรมะคำสอน ที่จะคอยเตือนคอยสอน ให้เรานั้นรู้จักเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องของความสุขความทุกข์ ที่เกิดจากการกระทำของเรา สังคมจึงเริ่มมีความเสื่อม ทางด้านศีลธรรม มากขึ้นตามลำดับ อันนี้ก็เป็นเพราะว่า ห่างไกลจากศาสนา ห่างไกลจากคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้น การฟังธรรมนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และจำเป็นต่อผู้ที่อยากจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ห่างไกลจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะความทุกข์นี้เป็นเหมือนกองไฟ เพียงแต่ว่า พวกเรามืดบอด เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นลาภยศสรรเสริญสุขทางตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นความสุข พอเราเข้าไป เกี่ยวข้อง เราก็จะต้องเกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจตามมา